อ้าวพวกเจ้ามีชื่อกันมาแปลกๆนะพิมพ์ชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามเข้ามาได้เลยถ้าจะดูดวงนะ ดูนะว่าไงเจ้านะชารีติ ฮะเป็นไงมั่ง เป็นไงมั่งเจ้านะชารีติ สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง ผมรู้สึกพลังหมดก็ชาร์จสิ สวดมนต์ไปเด็บ สวดมนต์ไปนั่งจ้องภาพแม่บุญเรือนอ่ะ นะชารีติชิมพารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏามามาภราพรังมามาโภคะมามา มหาราโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม ไม่ว่าจะพลังหมดไม่พลังหมดก็ต้องทำสมาธิให้มันเป็นชินจนเป็นฌาน เพราะว่ายุคนี้เขาเรียกยุคมหายุคอะไรยุคอภิญญาหกพวกคนทำสมาธิสวดมนต์ภาวนาจะอยู่รอด ส่วนคนที่ไม่สวดมนต์ภาวนาจะทยอยเรียบร้อยไปทุกราย ข้าวของมันกำลังจะขึ้นนะ ขึ้นอย่างโหดเหี้ยมด้วยจะบอกให้ ไม่ใช่ธรรมดา การเงินการทองโลกกำลังตกสวัสดีอาจารย์กฤษ นะ ว่าไงอาจารย์กฤษ นะเข้ามากันแล้วหาทองไปขาย ทองกำลังขึ้นนะทองกำลังขึ้นกำลังพุ่งทะยานสู่ 50,000 ทองกำลังพุ่งทะยานสู่ 50,000 ตอนนี้อยู่ 47,000 47,000 กำลังดันขึ้น 48,000 ส่วนทองคำแท่งกำลังอยู่ 46,000 ก็พูดยากอะสถานการณ์เศรษฐกิจมันไม่ดี ต้องรอสงครามใหญ่มาก่อน นะถ้าสงครามใหญ่มาเมื่อไหร่อะข้าวขายดี มีเมตตามหานิยมรอเขายึดกาซากันก่อนเร็ว เข้าใจป่ะ ตันละหมื่นเหลือ 5,000 ต้องรอให้เขายึดกาซากันก่อน เข้าใจป่ะ ตอนนี้ทรัมป์สั่งทหารไปยึดกาซาแล้ว เข้าใจป่ะ ฮะ พอทหารไปยึดกาซาแล้วเจ้าจะเข้าใจเอง <coughs> พอแขกลุกฮือคราวนี้แกเอ้ย นะกายมันจริงๆเขาต้องการทำไอ้กาซานั่นแหละให้เป็นภูมิภาคกลางของทหารอเมริกันนะ อเมริกันถึงจะได้ยิ่งใหญ่ระดับโลกเพราะอเมริกันเขาวางแผนว่าอย่างไอร์แลนด์เหนือเนี่ยจริงๆมันเป็นโครงการลับ30กว่าปีแล้วนะที่ตั้งไว้เพื่อต้านอะไรไหมต้านรัสเซีย เข้าใจป่ะ ง่วงแก่แล้วจะไปแก่ทำไมเราเจ้า แก่มันแก่กันทุกคนนั่นแหละ เจ้าก็ต้องไปสวด